番組の途中ですが、
うん。何よ、こんなんじゃ全然足んないわよ。もっと吸ってらっしゃい。
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมมอร์มิ่งหรือว่าพยักหนีนะครับแน่นอนเราก็มาอยู่กับเกม One Punch Man World อีกเช่นเคยนะครับกับช่องแคทแกงสตรีมเมอร์ไทยนั่นเองนะครับอย่างที่ intro เราได้ดูไปเนี่ยก็คือบอสตัวใหม่นะครับบอสยุงนะครับแต่ประเด็นคือบอสยุงมันไม่ได้มีร่างเดียวนะทุกคนมันมีร่างธรรมดาแล้วก็มีร่างสีแดงด้วยวันนี้ผมจะมาล่าบอสให้ทุกคนได้ดูนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับต้องกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามให้กับแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยด้วยนะครับช่องเรามีโหลดสมาชิกเพียงเดือนละ35 บาทนะทุกคนอย่าลืมสมัครสมาชิกนะเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ Free Fire เราบอก One Punch Man เนี่ยสามารถสมัครกันได้เลยนะครับมีสติกเกอร์สวยๆให้ใช้แล้วก็มีชื่อสีเขียวเท่ๆด้วยครับก็คือวันนี้ผมจะมาล่าบอสนะทุกคนล่าบอสยุงธรรมดายุงแดง กอริลลาไซบอร์ก บีดคิงผมจะล่าให้หมดผมจะรีบเล่นนะครับเพราะว่าเขาให้ผมเล่นแค่วันที่18ถึงวันที่25นะครับผมก็เลยต้องรีบอัดแล้วก็รีบทำให้ทุกคนได้รับชมนะครับเพราะว่าหลังวันที่25เนี่ยเขาก็จะรีนะครับแล้วก็ไปรอเปิดจริงนะครับดังนั้นผมต้อง ทำการอัดคลิปอย่างว่องไวนะครับรีบเล่นรีบอัดนะทุกคนนะอ่ะผมก็จะกดกลับไปต่อสู้เลยนะก็คือกดกลับมาปุ๊บผมก็เข้าไปต่อยเลยนะนี่นะครับตอนนี้ผมได้เล่นเป็นจีนอสนะทุกคน ชึบผมโดนยุง ผมก็จะยิง skill ตั้ม แล้วก็ยิงนะเป็นจีนอสร่างแรกนะอันนี้ยังไม่ได้รับการพัฒนาใดๆทั้งสิ้นนะทุกคนนะมันก็จะง่อยๆอย่างนี้แหละแล้วก็โดนยุงชึกชึกชึกแต่พออัปเกรดแล้วมันจะเก่งขึ้นนะทุกคนนะแต่ว่าผมจะยิงระยะไกลนะครับก็คือยิงลูกไฟตั้มโดนยุงมันขัดก่อนแล้วก็ยิงเข้าไปโบ๊ะโบ๊ะแต่จีนอสร่างนี้มันจะง่อยหน่อยนะมันอ่อนเลยแหละนะครับว่าอ่อนเลยเดี๋ยวแล้วพอมันร่วงก็ยิงธรรมดาปึ๊บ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 เข้าไป แล้วก็หลบ เอาจริงคือเล่นเพลินจัดเลยนะเกมเนี้ยผมยังชอบเลย มันเล่นได้เรื่อยๆครับแล้วก็มี quest มีอะไรให้เราทำนะครับมันก็ไม่เบื่อนะครับ นี่ไง skill ผมอลังการนะไอ้ยุงมันก็จะคอยเอาลูกน้องมากันไว้นะทุกคน ชึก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  ปุ้งยิงอัดเลยไง โดนยุงโดนยุง โอ้ ปั๊ม เกาะแตกนะครับเกาะแตกนะเขาเรียกว่าเบรกเจอแบบเบรกนะ แล้วก็ยิง เดี๋ยวผมจะลองยิง ulti ให้ดูนะทุกคนแต่ต้องรอมันลงมาก่อน ปั๊ม แล้วค่อยๆสอยมันนะครับ เฮ้อแล้วก็สอยมัน ในขนาดผมหลบแล้วนะยังโดนอ่ะ หน้าหลังๆมันก็จะเรียกยุงมาเยอะขึ้นนะครับ ผมก็โดนยุง เสร็จปุ๊บก็อัพไปใหญ่เลยปั๊ม แล้วก็รอยิง ปั๊มอัดยิงอัดหน้าอะไร เรียบร้อยไหมยังไม่ตายโอ้โหเดี๋ยว เรียบร้อยแล้วก็ปิดร่างแรกตรงนี้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ แล้วมันก็จะมาฟันเรานะทุกคนนะคอยดูนะ มันโดนเราจัดการไปไง เฮ้ยขามันก็ขาดนะครับทุกคน ตอนนี้ขามันขาดแต่รอมันโดนเราเด็ดขาไปนะ ปึ๊บแล้วกดมันก็จะเป็น to be continue นะครับแล้วเราก็ไปซัดต่อเลย นะเดี๋ยวสักครู่นะทุกคนเดี๋ยวผมกดตีบอสให้อีกทีนึงนะ มาทุกคน หลังจากที่เราได้ทำการเด็ดขาของมันใช่ไหมมันก็จะ แบบว่า แปลงร่างใหม่ทุกคนมันดูดยุงมา รวมไว้ในตัวของมันด้วยทุกคนแล้วก็รอทำการแปลงร่างใหม่แล้วก็มีไซตามะมาช่วยเราเว้ยแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้จักกันไงเรายังไม่รู้จักคีนอสนะครับคีนอสเรายังไม่ได้เป็นลูกศิษย์เรานะแล้วก็ยังเป็นร่างแรกเลยนะครับคีนอสเป็นร่างแบบร่างกากๆเลยนะครับก็ยิงใส่ยุงไปปึ๊บ แล้วก็หันไปถามไซตามะนะครับไซตามะก็เสื้อขาดเลยนะครับ มา แล้วก็รอยุงมันเปลี่ยนร่างแล้วทุกคนนี่ครับเป็นร่างยุงแดงครับอย่างเท่ครับนี่ไง เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เด็กๆพวกนั้นแล้วเพราะว่ามันดูดยุงของมันทั้งหมดนะครับเข้ามาในตัวเองเนี่ยครับทุกคนแล้วเราก็จะได้สู้กับร่างยุงแดงนะแต่ว่าเรายังเป็นร่างขี้ไก่อยู่เลยนะครับเลยแล้วคือ speed มันเร็วมากนะครับต้อง ล็อกหลบดีๆนะ พยายามยิงหลอยอะเพราะว่า ดูดิ เห็นปะพอมันบินมาเนี่ยคือแบบว่าแทบร่วงแล้วนะครับต้องรอมันจังหวะนิ่งๆนะครับถึงจะโดนนะเราก็ต้องแล้วมันแรงมากนะครับดูดิมันบิงได้นะครับเนี่ย คือสู้กับมันลำบากนะครับร่างเนี้ยมันเร็วครับ ใน The Strongest ตัวนี้ก็โกงนะครับก็คือถ้ามีอาวุธเฉพาะเนี่ยคือไล่โจมตีตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับ นะทุกคนเราเนี่ยโอ้โห ดูดิแรงจัดเลยนะครับดู เล่นยากนะครับ จะเข้าไปชิดตัวมันยากจัดเลยนะ ต้อง โดนอีกแล้วผม อยู่ไหนอะ มาแล้วนะครับ <coughs> แต่ร่างนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันทำให้เราสู้ยากเพราะว่ามันจะให้พระเอกของเรามาปิดงานนะครับ มันก็เลยทำตัวบอสมาให้เก่งนะครับแต่จริงๆคือเราไม่ได้เป็นคนปิดงานนะครับเราในปางตายด้วยซ้ำนะครับ แล้วจีนอก็จะระเบิดตัวเองใส่นะครับใส่ไอปีศาจยุงนะครับ ปั๊มแต่ว่าโดนไซตามะโบกนะครับบุ้มอย่างนี้เลยนะครับโบก <laughs> พระเอกก็ต้องปิดงานแล้วแล้วยุงแดงก็โดนโบกไปนะครับจีนอก็หมดสภาพนะครับ
ちょっと待った。
<laughs>
ぜひ名前を教えてほしい。
ฉันชื่อไซตามะนะแล้วก็ เตรียมตัวเป็นลูกศิษย์โปรดรับผมเป็นศิษย์ด้วยครับจีนอก็บอกนะครับก็เรียบร้อยนะครับประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราลากยาวไปบอสตัวถัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงยาวๆเลยนะครับคือไม่หยุดพักนะ EP นี้ผมจะลากมา4ตัวนะครับ ก็จะเข้าสู่ cutscene เนี่ยทุกคน ก็ต้องดู cutscene ก่อนตอนนี้ก็เจนอสก็เป็นลูกศิษย์ของเราแล้วนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ของเจนอสนะ เขาก็มาขอเป็นลูกศิษย์เรา แล้วก็ต้องไปพาเขาไปฝึกนะครับมานั่งคุยอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับก็พูดคุยกันนะครับว่านายเป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมจะขอทำการแบบคลิกรัวๆนะครับเพื่อไม่งั้นมันจะกินเวลาเยอะนะครับจะกินเวลานะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบ อะไรมากมายนะครับแต่ไซตามะนี่เขาเก่งอยู่แล้วนะครับนี่ก็30นาทีต่อมานะครับ เรื่องคือเรื่องที่จินน่าเล่าให้ไซตามะฟังเนี่ยมันยาวมากนะครับ ประมาณ30นาทีอ่ะ แต่ตอนนี้คือมีภัยกำลังเข้ามานะครับเจนอสรับรู้ได้นะครับก็ออกไปนะครับแบบทะลุออกไปเลยนะพุ่งทะลุกำแพงไปเลยนะครับ นี่ครับเจนอสก็ลงมานี่เป็นเจนอสร่างใหม่นี่ครับเดี๋ยวทุกคนจะได้ดูนะครับว่า skill มันเปลี่ยนแค่ไหนนะครับเก่งขึ้นมากเลยนะครับตอนนี้เราก็สู้กับพวกไอ้พวกลูกกระจอกไปก่อนนะครับตอนนี้บอสก็มาแล้วเป็นกอริลลาไซบอร์กนั่นเองนะครับ นี่ตัวยังใหญ่เลยนะครับใหญ่กว่าเจนอสอีกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไซบอร์กของกอริลลากับไซบอร์กอย่างเราเนี่ยใครเก่งกว่ากันนะครับ ผมก็ต่อยรัวเลยนะจังหวะนี้โบ๊ะโบ๊ะเข้าไปนะครับเพื่อไม่ให้มันการเสียเวลานะ โบ๊ะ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 นี่ครับตอนนี้ตัวนี้จะต่อยเก่งขึ้นนะครับเป็นร่างใหม่ของเจนอสแล้วนะครับรู้สึกว่าจะเข้าออกง่ายออกง่ายนะครับ เราต้องหวดมันแบบหวดยับเลยนะผมจะหวดบอสแบบ เอาสุดเลยนะครับ EP นี้นะคือแบบว่าผมต้องรีบทำนะคือหวัง ขอให้อย่าเพิ่งเบื่อกันก็พอนะครับเพราะว่าผมมีโอกาสได้เล่นแค่วันที่18ถึงวันที่25นะครับที่เหลือเขาก็จะปิดแล้วนะครับแล้วก็รอเปิดจริงจังอีกทีนะครับผมก็เลย มาอัดให้ทุกคนได้รับชมก่อนนะครับว่ามันสนุกขนาดไหนมันน่าเล่นขนาดไหนเวลาแบบเกมจริงมานะครับทุกคนจะได้แบบรู้ไงว่าควรทำแบบไหนนะครับจัดทีมแบบไหนอัพตัวยังไงอะไรอย่างนี้นะครับมันต้องทำแบบไหนบ้าง ก็เลยมาเล่นให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เราหวดไปเลยนะครับหวดไป แล้วก็แดดหลบมันจริง ก็ยิงพลังแล้วต่อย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  โดนไฟฟ้ามันทุกคน เอาหวดมาหวดมาหวดมา ชุบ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  ทำไมมันนิ่งทำไมมันถึงนิ่ง เดี๋ยวผมจะเปิดอันตีใหญ่ให้ดูนะครับทุกคน ไป ปั๊มนี่นะอันตีใหญ่ของเจนอร่างสองนะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อยปั๊บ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 คือภาพสวยจัดผมบอกเลยเกมนี้ภาพโคตรดีครับ เตรียมชาร์จไฟครับ แล้วก็ยิงปั๊ม แรงนี่ยังหล่อไงหล่อจริงครับเจนอของเรา แล้วก็เหลือเลือด6หลอดใช่ไหมแล้วก็ซัดต่อเลยครับ ชุบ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  โอ้โหมันต่อยมันต่อยมันต่อยมามันข้างออริล่ามันข้างอ้าว มันข้างครับ แล้วก็มุดไปด้านหลังแล้วก็หวดมัน ไป เรียบร้อยเรียบร้อยไหม มันก็เข้ามาต่อยเราทำเมื่อ เข้าสู่คัสซีนนะตอนนี้ก็เป็นเจนอสของเราเนี่ยครับที่ยิงไฟเผาเลยนะครับ โคตรโหด เรียบร้อย ตอนนี้มันก็โดนไฟเผาเรียบร้อยนะเดี๋ยวเรายิงยาวเลยนะครับ EP นี้เรายิงประมาณ4ตัวนะครับบอส มาผมเอาสุดเลยนะครับ แล้วก็รอนะครับ แล้วก็ด่านถัดไปเลยนะผมจะไม่หยุดนะครับผมจะ ล่าบอสรัวๆเลยครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ก็เจอบอสตัวใหม่นั่นคือบีคิงนั่นเองนะครับ บีคิงตัวยังใหญ่เลยนะแต่ว่ารอบนี้เราจะได้เล่นเป็นไซตามะนี่ครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนผมอุตส่าห์ได้โค้ดมานะได้โค้ดมาก็รีบแบบอัดให้ทุกคนได้ดูเลยนะทุกคนจริงๆผมลากยาวจริงครับลากยาวจัดๆเลยนะอยากให้ทุกคนได้รับชมแบบว่าเต็มๆตานะครับแบบว่า ไม่หยุดไม่อะไรเลยนะผมจะลากยาวเลย มา คนอื่นเขาตีตัวเดียวก็จบก็พักเนี่ยผมล่อ4ตัวเลยผมกลัวที่ไหนนะ ครับบีคิงนะมันก็ เบ่งกล้ามก่อนนะครับจังหวะนี้ มาครับวิธีการเล่นบีคิงรอบนี้ก็จะเป็นหลบนะครับ เราต้องหลบนะ ต้องรอนะครับมันจะเป็นจังหวะของมันนะครับทุกคนเราต้องหลบ เราต้องกด spacebar หลบให้ไอ้ตรงเนี้ยมันขึ้น 100% นะครับทุกคน แล้วเราจะได้ต่อยมันนะครับ เห็นไหมผมต้องคอยหลบมันก่อนนะครับต้องกะจังหวะดีๆนะ เนี่ยอันนี้โดนครับ อันนี้โดน ถ้าหลบได้มันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์ มันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์นะครับเป็น35นะตอนนี้นะ แต่ว่าไซตามะมันจะเดินช้านะครับ มันมี cooldown ด้วยนะไม่ใช่กดรัวๆนะครับ
危ないぞ。
46นะ อันนี้ cooldown ไม่ทันนะครับ49นะ
気持ちいいんだな。
อันนี้โดนนะครับเต็มตีนเลยนะครับ 63นะครับเราต้องหลบมันให้ได้ 100% นะครับแล้วกดปุ่ม T นะครับ65นะครับ นิดเดียว โดนนี่โดนแต่หลบได้บางส่วนนะครับมันต้องกด spacebar นะครับ78แล้วครับ78แล้ว โดนอันนี้โดนเต็มตีนนะครับ86อะ87นะครับ96ครับ โดน97นะครับ
厄介だな。
เราได้เวลาที่
連続。普通のパンチ。
เราก็ต่อยรัวเลยนะครับเป็นไง เรียบร้อย เจ๊น้อยก็เผากอริยาไซบอกตายเรียบร้อยเลยเนี่ยประมาณนี้นะครับ EP นี้ก็คือว่ามันจะจบที่ สู้กับบีทคิงนะครับ เดี๋ยวมาเจอกัน EP หน้านะครับ EP หน้าผมบอกใบ้เลยนะครับว่าเป็นด้วงนะครับด้วงสีน้ำตาลแล้วก็ด้วงสีม่วง ประมาณนี้เลยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับขอบคุณทุกการติดตามครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ EP หน้าอย่าลืมกดลงกดไลค์ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม